สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เริ่มเรียนหนังสือในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ตัวอย่างหนังสือนะคะ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ เด็กๆลองไปหยิบหนังสือของตนเองนะคะแล้วเอามาเปิดดู เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ ก็คือเรื่องการเป็นพลเมืองดี เนื้อหานะคะของการเป็นพลเมืองดีจะอยู่ในหน้าที่ 7 ถึงหน้า 13 แล้วก็ส่วนหน้า 14 ไปจนถึงหน้า 16 อันนี้ก็จะเป็นความรู้เพิ่มเติมเด็กๆสามารถเปิดดูได้เลยนะคะ หัวข้อแรก สมาชิกที่ดีของครอบครัวและโรงเรียน หัวข้อที่ 2 ความสามารถและความดีของตนเองและผู้อื่นก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหานะคะของการเป็นพลเมืองดี เรามารู้ก่อนว่าตัวชี้วัดของเรื่องนี้เมื่อเด็กๆเรียนจบบทเรียนนี้แล้ว เด็กๆจะต้องทราบเกี่ยวกับอะไรบ้าง ค่ะมาเริ่มดูตัวชี้วัดที่ 1 นะคะ บอกประโยชน์และปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 2 ยกตัวอย่างความสามารถและความดีของตนเองผู้อื่นและบอกผลจากการกระทำนั้น อันนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดที่เด็กๆจะต้องได้รู้เมื่อหนูเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ ค่ะ คุณครูก็มีคลิปสถานการณ์ต่างๆ จะให้เด็กๆได้ชมกัน เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ
สมาชิกที่ดีของครอบครัว สวัสดีค่ะน้องๆ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องราวของประชาธิปไตยในครอบครัวกันไปแล้ว มีประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมคะ การที่เราได้อยู่ร่วมกันโดยใช้ความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่จะทำให้เกิดความสงบสุขค่ะ เพราะว่าเราได้ทำตามเสียงส่วนใหญ่ ที่เป็นที่ยอมรับจากคนหลายคน และทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นตามที่ตัวเองต้องการได้ด้วยนะคะ ได้เวลามาเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้กันแล้ว เมื่อเรารู้จักประชาธิปไตยในครอบครัวแล้ว ทีนี้เรามาเรียนรู้การเป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัวกันค่ะ น้องๆสงสัยกันใช่ไหมคะ สมาชิกที่ดีของครอบครัวคืออะไร วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ การที่เราเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว เคารพข้อตกลงร่วมกันในครอบครัวได้อย่างมีความสุขนะคะ สิ่งแรกที่เราควรทำก็คือ กตัญญูต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ค่ะ เรามารู้จักความหมายของการกตัญญูกตเวทีกันต่อเลยค่ะ ความกตัญญูกตเวทีก็คือ การรู้จักบุญคุณและตอบแทนผู้มีบุญคุณแก่เรา อย่างเช่น พ่อแม่ที่เป็นผู้ให้กำเนิด เลี้ยงดูเรามา ต้องการให้เราเป็นคนดี คอยสั่งสอนเราในสิ่งที่ดีค่ะ หรือแม้แต่ญาติพี่น้องเรา ที่คอยอบรมสั่งสอน ดูแลเราก็สำคัญนะคะ ทั้งพ่อแม่และญาติพี่น้องเราล้วนแล้วแต่มีพระคุณกับเราทั้งนั้นเลย ฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณท่าน น้องทำได้ง่ายๆเลยนะคะ แค่เราเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ และช่วยเหลืองานบ้านบ้าง เช่น ช่วยกวาดบ้าน ถูบ้าน ช่วยรดน้ำต้นไม้ เก็บข้าวของเราให้เป็นระเบียบค่ะ เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระในบ้าน ทำให้ครอบครัวมีความรัก ความเมตตาต่อกัน และรู้จักช่วยเหลือกัน ก็จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ เช้าวันนี้พ่อชวนพลอยออกไปเก็บผักในสวนค่ะ วันนี้พ่อจะเก็บผักส่วนหนึ่งไปขาย และจะให้พลอยช่วยเก็บผักไปทำอาหาร
พลอย พร้อมหรือยังลูก เดี๋ยวแดดออกจะร้อนนะ
เสร็จแล้วค่ะ
พลอยอย่าลืมกระติกน้ำไปด้วยนะ เดี๋ยวแม่ทำงานเสร็จแล้วจะตามไปจ้า
ค่ะแม่
พลอย เก็บผักตามที่พ่อเคยสอนนะ จำได้ไหมลูก
จำได้ค่ะพ่อ พลอยทำตามที่คุณพ่อสอนทุกอย่างเลยค่ะ แค่นี้พอไหมคะพ่อ
เก็บมะเขือเทศไปด้วยนะลูก
ค่ะ วันนี้มีกับข้าวเป็นผักตั้งหลายอย่างเลยนะคะ สดๆทั้งนั้นด้วย ที่สำคัญเป็นฝีมือการเก็บของหนูด้วยค่ะ
จ้า เก่งมากเลยลูก
หนูเก็บเสร็จแล้วค่ะพ่อ พ่อคะ นี่น้ำค่ะ
ขอบใจจ้า อ้าว แม่มารับแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปกับแม่เขาก่อนเลยนะ เดี๋ยวพ่อตามไป ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะช่วยแม่ทำกับข้าวดีกว่าค่ะ
จากเรื่องราวของพลอยที่ไปช่วยคุณพ่อเก็บผักในสวน และยังดูแลคุณพ่อด้วยการเอาน้ำให้พ่อดื่ม เป็นเด็กดีมากเลยค่ะ เราควรช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานเล็กๆน้อยๆ และดูแลคุณพ่อคุณแม่ ถือเป็นการดูแลซึ่งกันและกัน น่ารักมากค่ะ ครอบครัวพลอยจึงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆเคยได้ช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่บ้างไหมคะ แล้วน้องๆได้เคยทำอะไรกันบ้างเอ่ย ลองเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิคะ น้องๆที่เคยได้ช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ ขอปรบมือให้เลยค่ะ น่ารักกันมากๆเลยนะคะ อย่างพลอยเองก็รู้จักเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ แล้วที่สำคัญยังรู้จักตอบแทนบุญคุณท่าน ด้วยการช่วยเหลืองานในส่วนที่ทำได้ และก็มีน้ำใจต่อคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แค่นี้คุณพ่อคุณแม่ท่านก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมีคือระเบียบวินัยค่ะ อย่างเช่น ตอนเช้า เราก็ควรที่จะตื่นนอนเอง อาบน้ำ แต่งตัวเอง ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่คอยทำให้ มีส่วนร่วมทำกิจกรรมในครอบครัว เช่น ทำบุญตักบาตรในตอนเช้า ไปเที่ยวด้วยกันทั้งครอบครัว เห็นไหมคะ ว่าเป็นสิ่งง่ายๆ ที่ใครๆ ก็สามารถทำได้ ก็จะทำให้เราเกิดความสุข และความอบอุ่นในครอบครัวด้วยนะคะ และยังเป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัวอีกด้วยค่ะ
พลอย กลับมาจากไร่แล้วเหรอลูก เหนื่อยไหมเรา
ไม่เหนื่อยค่ะ คุณตาหิวหรือยังคะ หนูเพิ่งไปล้างผักมาค่ะ
จ้า น่ารักจริงๆเลยลูก รู้จักช่วยพ่อแม่ทำงาน
ถ้าหนูโตแล้วเดี๋ยวจะทำกับข้าวให้คุณตากินด้วยดีไหมคะ
โอ้ ดีเลยลูก พลอยเป็นเด็กดีมากลูก
พลอย วันนี้ทำการบ้านแล้วหรือยัง
ทำเสร็จแล้วค่ะคุณแม่
เก่งมากลูก น้องๆ คะ พลอยเป็นเด็กดี มีความกตัญญูต่อคนในครอบครัวแล้ว เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ และยังรู้จักหน้าที่ของตัวเองอีกด้วย คือตั้งใจเรียน ทำการบ้านตามที่ครูบอก เป็นที่น่าชื่นชมมากค่ะ น้องๆ สามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้ค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ให้น้องๆ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าเป็นข้อความที่ถูกหรือผิด
1. พลอยช่วยพ่อเก็บผัก 2. พลอยนำกระติกน้ำไปที่ไร่ด้วย 3. พลอยนั่งเล่นเกม 4. พลอยเอาน้ำให้พ่อดื่ม 5. พลอยเป็นเด็กดื้อ ได้เวลาที่เราจะมาเฉลยคำตอบกันแล้วค่ะ ลองมาดูกันนะคะ ว่าจะตอบถูกกันกี่ข้อเอ่ย ภาพที่ 1 พลอยช่วยพ่อเก็บผัก ภาพที่ 2 พลอยนำกระติกน้ำไปที่ไร่ด้วย และภาพที่ 4 พลอยเอาน้ำให้พ่อดื่ม ถือว่าพลอยเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวด้วย เพราะพลอยได้ช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ รู้จักเชื่อฟังท่าน และมีน้ำใจดูแลพ่อแม่ด้วยค่ะ ส่วนภาพที่ 3 พลอยนั่งเล่นเกม และภาพที่ 5 พลอยเป็นเด็กดื้อ ไม่ใช่การเป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัวด้วยค่ะ และน้องๆ ก็ไม่ควรทำสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ การที่เราจะเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนั้นทำได้ไม่ยากเลยนะคะ แค่เราต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ ญาติพี่น้อง รู้จักเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน และก็รู้จักมีระเบียบวินัยในตัวเอง โดยการปฏิบัติตามข้อตกลงของครอบครัว คือ รู้จักหน้าที่ของตัวเอง เช่น ตั้งใจเรียน และทำการบ้านที่ครูสั่งให้ทุกครั้ง
สมาชิกที่ดีของโรงเรียน
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้น้องๆทำความดีอะไรบ้างหรือยังครับ เราช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ โดยการช่วยท่านทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ และตั้งใจเรียนก็เป็นการทำความดีครับ เอ๊ะ เรามีเรื่องราวของประโยชน์การเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนมาฝากน้องๆครับ น้องๆสงสัยใช่ไหมครับว่าการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนคืออะไร ก็คือการปฏิบัติตนตามข้อตกลงของโรงเรียนนั่นเองครับ และมันมีอะไรบ้าง งั้นเราไปเรียนรู้กันเลยครับ น้องๆครับ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนนั้น มีประโยชน์ที่เราจะได้รับยังไงบ้าง นั่นเป็นเรื่องที่เราจะได้พูดคุยกันในวันนี้ครับ วันนี้เวลาเย็น หลังเลิกเรียน ระหว่างที่พลอยรอคุณพ่อมารับเหมือนเคย พลอยจึงได้นั่งคุยกับคุณครูการดา
พลอย คุณพ่อยังไม่มารับเหรอคะ นี่ก็โรงเรียนเลิกนานแล้ว
วันนี้คุณพ่อบอกไว้ว่าจะมาช้าหน่อยค่ะคุณครู
ค่ะ ถ้าเช่นนั้นครูนั่งเป็นเพื่อนแล้วกันนะ เห็นพลอยเคยถามถึงประโยชน์ของการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียน ยังสนใจอยู่ไหมจ๊ะ
สนใจค่ะคุณครู
ประโยชน์ของการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนข้อแรกก็คือ เป็นที่รักของคุณครู เพื่อนๆ และบุคคลทั่วๆไป เพราะทำตัวเราเป็นเด็กดี มีน้ำใจต่อครูและเพื่อน
แล้วมีอะไรอีกล่ะคะคุณครู ประโยชน์ของสมาชิกที่ดี
ก็จะเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ และได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่นค่ะ และประโยชน์อีกข้อก็คือทำให้โรงเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและน่าอยู่ ทำให้ทุกคนอยู่ในโรงเรียนอย่างมีความสุข เพราะทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบและกติกาของโรงเรียนไงล่ะ ครูจะยกตัวอย่างง่ายๆให้ฟังนะคะ ว่าถ้าเราปฏิบัติเป็นสมาชิกที่ดี ผลก็จะออกมาดังนี้ ถ้าเราช่วยทำงานในกลุ่ม ผลคือทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น ถ้าเราช่วยกันประหยัดโดยการปิดน้ำและไฟ หลังใช้ ผลคือทำให้ลดค่าใช้จ่าย ถ้าเรามีระเบียบวินัย ผลคือทำให้โรงเรียนเราเป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าเราช่วยกันทำความสะอาด ผลคือทำให้โรงเรียนสะอาดน่าอยู่ และสุดท้ายถ้าเรามีน้ำใจผลคือทำให้เรารู้สึกดีที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น
เข้าใจแล้วล่ะค่ะคุณครู แต่เอ๊ะสมาชิกที่ดีมีแต่ในโรงเรียนเท่านั้นเหรอคะ
ในสังคมส่วนรวมทุกคนก็เป็นสมาชิกที่ดีได้เหมือนกันค่ะ หากทุกคนทำตามกฎหมาย ทำแต่ความดี สังคมก็จะสงบสุขค่ะ
ค่ะ หนูจะเป็นคนที่ดีในสังคมอย่างที่คุณครูสอนให้ได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรคะ การเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนเหมือนกับที่น้องๆคิดไว้ในตอนแรกหรือไม่คะ เรามาสรุปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประโยชน์ข้อแรก คือเป็นที่รักของคุณครู เพื่อนๆ และบุคคลทั่วไป ประโยชน์ข้อที่2คือได้เป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือ และได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่นค่ะ และประโยชน์ข้อที่ 3 คือทำให้โรงเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและน่าอยู่ ทุกคนอยู่ในโรงเรียนอย่างมีความสุขค่ะ สุดท้ายถ้าเราปฏิบัติเป็นสมาชิกที่ดี ผลก็จะออกมาดังนี้ค่ะ ถ้าเราช่วยกันทำงานในกลุ่ม ผลคือทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น ถ้าเราช่วยกันประหยัด ผลคือทำให้ลดค่าใช้จ่าย ถ้าเรามีระเบียบวินัย ผลคือทำให้โรงเรียนเราเป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าเราช่วยกันทำความสะอาด ผลคือทำให้โรงเรียนสะอาดน่าอยู่ และสุดท้าย ถ้าเรามีน้ำใจ ผลคือทำให้เรารู้สึกดีต่อกันและลดความเดือดร้อนผู้อื่น น้องๆได้รู้ถึงการเป็นสมาชิกของโรงเรียนที่ดีจากบทเรียนกันไปแล้ว 3 ข้อ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ
เอาล่ะครับน้องๆ ก็ได้รู้ทั้งการปฏิบัติตนในการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียน และประโยชน์ของการเป็นสมาชิกที่ดีอย่างครบถ้วนแล้ว ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น น้องๆต้องนำไปปฏิบัติตามด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ครั้งนี้สวัสดีครับ
เป็นยังไงคะเด็กๆเมื่อชมคลิปจบแล้ว เด็กๆได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่า การที่เราจะเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและโรงเรียนนั้น เราต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ